ครับทำนองลำคอนสวรรค์นะครับผมจากฝั่งสวรรณเขตนะครับสปป.ลาวฝากพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายไว้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับฮักสาวชัยภูมิครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบพระคุณมากมายครับรอยยิ้มกำลังใจที่ส่งมอบให้กันในวันดีๆแบบนี้นะครับศิลปินต่อภูสินขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับจังหวัดเชียงรายทุกท่านเลยครับวันนี้เลยครับในงานวัฒนธรรมสัมพันธ์ลุ่มน้ำโขงนะครับต้องขอบพระคุณพี่น้องชาวเชียงรายครับขอบพระคุณเทศบาลนครเชียงรายผู้ใหญ่ใจดีรวมไปถึงการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายนะครับและพี่น้องด้านหน้าเวทีทุกท่านด้านหน้าเวทีเป็นอย่างไรบ้างครับเปียกกันหรือเปล่าเนาะ เปียกไหมครับ คุณแม่เปียกใช่ไหม ข้างหลังเปียกหรือเปล่า ตรงไหนเปียกบ้างครับ <laughs> โอ้โหเปียกทุกที่เลยนะสำหรับผมก็ ทุกที่เหมือนกันนะครับบรรยายไม่ได้เลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันดีนะครับผมนอกจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเราแล้วนะครับก็ยังเป็นวันพระด้วยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาเจอพี่น้องชาวเชียงรายทุกท่านนะครับผมขออนุญาตฝากเพลงซาซานะครับจากหนึ่งกว่านั้นเพลงนะครับจากเต๋าผู้ศิลป์กับมิโกครับไปแบบก้อนขี้ฟ้าหนึ่งเพลงช้าๆอยากลงไปหาข้างล่างจังเลย ลงไปได้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ทักทายข้างหลังด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งมากนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆจากโรงเรียนต่างๆก็ทักทายด้วยนะครับ บางโรงเรียนก็รอแสดงบางโรงเรียนก็แสดงแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยู่ใต้ฟ้าก็บ่ได้ยานฝนหักผู้ลังคนเลยบ่ยานเสียใจ เมื่อเจ้าของเดตอนเหงายามใดก็คือทอดน้ำเขา ที่ยังบ่กล้าปากที่ยังบ่อยากเบา ยอดว่าเธอมีเขาเป็นฟ้าเป็นฝันในใจ ได้ขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนขี้ฟ้าที่เจียมหัวใจ สิหักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทวดค่อยๆบ่ซ้ำอ้อยรำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังคาย้อนบ่มีบ้าน ถึงบ่มีเธอฤดูแล ใจ ก็แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะขอบคุณช่อดอกไม้ปริศนาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พอใจแล้วในสิ่งที่บ่มี แต่อยู่ตรงนี้คอยกระแจบหัวใจ บอกเจ้าของไว้สู่เขาบ่ได้แค่ห่วงใยห่างห่าง สิมี กี่ฟ้าใด สิใหญ่ ก็ฟ้าฟางได้เป็นหมู่ก็ยังดีกว่าบ่เป็นหยัง เลย ชื่นใจมากครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับที่ขึ้นเวทีร้องเพลงแล้ว ทุกคนยังอยู่นะครับ อาจจะเพราะเหตุผลใดก็ตาม รถอาจจะอยู่ไกล หรืออาจจะรอดูการแสดงชุดต่างๆแต่เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นภาพที่น่ารักมากๆครับ พี่น้องชาวเชียงรายจะอยู่ในความทรงจำของเต๋านะครับ เลยขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนขี้ฟ้าที่เจียมหัวใจ สิหาเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือโทษค่อยๆบ่ซ้ำโอ้ยให้รำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีบาง ถึงบ่มีเธอที่ดูแลใจ คนแนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ สิหักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำโอ้ยให้รำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีบาง ถึงบ่มีเธอที่ดูแล ใจ คนในอำเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ ขอมองดูรักอยู่ไม่ไกลนะครับไม่ให้กวนใจเธอ จะขอเป็นแค่ คนที่แอบรักเธอข้างเดียวนะครับ เท่านี้ก็ดีใจแล้วครับก้อนขี้ฟ้า ขอบคุณครับขอบคุณ